โรมาเนียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่บริเวณทางแยกระหว่าง ยุโรปกลางกับยุโรปตะวันออก และยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมีอาณาเขตติดกับประเทศมอลโดวาทางด้านทิศตะวันออก ติดกับประเทศยูเครนทางด้านทิศเหนือ ติดกับประเทศฮังการีทางด้านทิศตะวันตก และติดกับประเทศเซอร์เบียทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังติดกับประเทศบัลแกเรีย ทางด้านทิศใต้และจรดทะเลดำทางด้านตะวันออกเฉียงใต้ มีสภาพภูมิอากาศในลักษณะของภาคพื้นเขตอบอุ่นเป็นหลัก มีเนื้อที่ประมาณ 238,397 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ 19 ล้านคน โรมาเนียเป็นประเทศที่มีขนาดเป็นอันดับที่ 12 ในยุโรป และมีสมาชิกของประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ 6 ของสหภาพยุโรป เมืองหลวงและเมืองใหญ่ที่สุดก็คือเมืองบูดาเปสต์ นอกจากนี้ยังมีเมืองที่สำคัญอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นกอนสตันซา ตีมิชออรา บราซอฟ และกาลัส มีแม่น้ำดานูบซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับ 2 ของทวีปยุโรป มีต้นกำเนิดอยู่ในป่าดำของประเทศเยอรมนี และไหลออกไปทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ มีระยะทางประมาณ 2,857 กิโลเมตร ก่อนที่จะไหลลงสู่ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำดานูบของประเทศโรมาเนีย เทือกเขาคาร์เพนเทีย ซึ่งพาดผ่านโรมาเนียทางทิศเหนือไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ เป็นที่ตั้งของยอดเขามอนดอเวอานู ซึ่งมีระดับความสูงประมาณ 2,544 เมตร โรมาเนียได้รับการก่อตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1859 ผ่านการรวมกันระหว่าง ราชรัฐมอนเดเวียกับราชรัฐวอลเลเกียแห่งแม่น้ำดานูบ รัฐใหม่ซึ่งมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าโรมาเนียนั้นก่อตั้งขึ้นในค.ศ. 1866 ซึ่งได้รับเอกราชจากจักรวรรดิออตโตมันในปีค.ศ. 1877 ในช่วงระหว่างสงครามโลกครั้งที่ 1 หลังจากที่มีการประกาศความเป็นกลางในปีค.ศ. 1914 โรมาเนียได้ต่อสู้ร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรตั้งแต่ปีค.ศ. 1916 และเมื่อสงครามสิ้นสุดลง ภูมิภาคบัววีนา เบรสเซเรีย ทรานซิลเวเนีย และบางส่วนของภูมิภาคคาบานัส กริซานา และมารามูเอส กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชอาณาจักรโรมาเนีย ซึ่งในเดือนมิถุนาคมค.ศ. 1940 ผลของกติกาสัญญาโมโลตอฟ โรมาเนียจำเป็นที่จะต้องยกเบสซาเรียทางด้านตอนเหนือให้กับสหภาพโซเวียต และยกตอนเหนือของทรานซิลเวเนียให้กับฮังการี ซึ่งในเดือนพฤศจิกายนปีค.ศ. 1940 โรมาเนียลงนามในกติกาสัญญาไตรภาคี และด้วยเหตุนี้ในเดือนมิถุนายนค.ศ. 1941 จึงเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 ร่วมกับฝ่ายอักษะ โดยต่อสู้กับสหภาพโซเวียตจนถึงเดือนสิงหาคมค.ศ.
1944 จากนั้นก็เปลี่ยนเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรและได้ครอบครองตอนเหนือของทรานซิลเวเนีย ซึ่งหลังจากสงครามและการยึดครองของกองทัพแดง โรมาเนียได้กลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมและเป็นสมาชิกของกติกาสัญญาวอร์ซอ ซึ่งหลังจากการปฏิวัติในปีค.ศ. 1989 โรมาเนียเริ่มเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบประชาธิปไตยและระบบเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี โรมาเนียเป็นประเทศที่กำลังพัฒนาและมีเศรษฐกิจรายได้สูง มีอันดับอยู่ที่อันดับ 49 ในการจัดดัชนีการพัฒนามนุษย์ และมีอันดับเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 47 ของโลกตามผลิตภัณฑ์มวลรวม โรมาเนียมีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วในช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ 2000 โดยเศรษฐกิจในปัจจุบันขึ้นอยู่กับภาคบริการเป็นหลัก และนอกจากนี้ยังมีผู้ผลิตและผู้ส่งออกสุทธิของ เครื่องจักรและพลังงานไฟฟ้า และเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหประชาชาติตั้งแต่ปีค.ศ. 1955